เปิดตัว Summer กินกุ้งมังกรกระทะร้อนจากเลครับผม
ค่ะเห็นว่าต้องมีร้องเพลงร่วมกันด้วย
ใช่
ใช่ค่ะก็ก็มีเพลงประกอบโฆษณาของเลค่ะ ก็เป็นเป็นเพลงที่แบบ beat ดีค่ะหนูคิดว่าน่าจะติดนะคะ summer นี้คนน่าจะร้องได้กันเยอะนะคะ
อืม
เรียกว่าอีกเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งในการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยได้แบบว่าร้องเพลงประกอบโฆษณาไม่เคยสักครั้งเลยนะนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเพลงที่พี่สิงพี่พี่สิงโตนำโชคนะได้แบบว่าแต่งให้แล้วก็ร้องไว้ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกยินดีครับผมอืม
ค่ะรู้สึกว่าเหมือนกับว่า รับทรัพย์ไปเยอะแน่ๆเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะขายอันนี้หลายเวอร์ชัน
อืมก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ <laughs> ผู้ใหญ่ครับผมผู้ใหญ่อ่า
เมื่อกี้พี่แม่แซวเป็นหลักหลักล้านเลยมันถึงขนาดนั้นไหมคะ Nadech
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกครับอันนี้เรื่องราคาผมก็ไม่ไม่อยากพูดถึงดีกว่านะฮะเออ
และยิ่งแพ็คคู่ด้วย เออเราสองคนยังไง
อืม
อื้อเลย
ก็ดีนะรู้สึกว่า ทำงานกับน้องนี่รู้สึกว่าเงินจะเข้าเหลือเกินฮะ
หรือว่าดวงสมพงษ์อย่างนี้ไหมครับ
<laughs> เป็นเหมือนเหมือนกับช่วยกันทำงานอะไรเงี้ยเออนะช่วยกันทำมาหากินก็ดีครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แบบว่า
ด้วนหนุ่ม
จริงไหม
จริงๆผมกับน้องก็เป็นเป็นเหมือนพี่น้องกันอยู่แล้วฮะเออครับผมอืม
จริงๆคนยังลุ้นไม่หายเลยว่าอยากให้เป็นแฟนกัน
อ๋อครับผม
อายาย่าพูดบ้าง
แล้วเราเราว่าไงอะ Yaya ว่า
<laughs> หนูก็ว่ามันก็เป็นแบบกระแสละครมากกว่าค่ะ
อืม
ก็เล่นเล่นละครคู่กันมันก็ต้องแบบมี chemistry ในในจออยู่แล้วค่ะ ก็น่าจะ
เคมีมีเคมี
เคเคมีจากตรงนั้นค่ะ ก็คนก็น่าจะแบบอินจากตรงนั้นด้วยค่ะ
ใช่
ดูเหมือนละครจบแล้วคนไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละครจบแล้วยังไม่จบ
แต่ว่าเราก็ยังมีโฆษณา มีงานอื่นที่แบบว่ามีคู่กันบ้างอะไรเงี้ย ก็ดีครับถ้าคนรุ้นหรือว่าคนยังคอยให้กำลังใจหรือว่าคอยเชียร์อยู่นะ ก็ถือว่าเเราก็ยังพอที่จะทำงานในวงการที่ต่อไปได้ทั้งคู่อะไรเงี้ย
อยากให้ลุ้นต่อไปไหมครับ
จริงๆมีลุ้นจริงๆไหมครับ
รุ้นต่อไปอันนี้ผม
อยากให้ลุ้นต่อไปหรือว่าอยากให้เลิกลุ้นนะ
เอ่อผมจะไม่พูดผมจะพูดเป็นกลางมากกว่านะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ก็ปล่อยมันเป็นไปแล้วกันครับผมตอนนี้ผมกับน้องก็เหมือนกับทำงานด้วยกันนะบางทีผมอาจจะไป พูดรวมๆก็คืออาจจะไปเจอผู้หญิงคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยมันก็มันก็ธรรมดาถ้าสมมติผมไปเล่นละครคนอื่นก็อาจจะมีประเด็นนี้ขึ้นใหม่ก็ได้อ่าครับผม
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวเรามีธรณีนี่นี้ใครครอง
อืม ก็ช่วยกันเล่นช่วยกันทำงานช่วยกันเรียนอะไรเงี้ยก็ดีครับผม
อย่างล่าสุดก็มีข่าวแซวว่า Nadech อะเล่นอินสตาแกรมแล้ว follow Yaya คนเดียวเราตกลงเล่นไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อ Instagram ไม่มีแน่นอนครับผม Facebook ก็ไม่มีครับ Twitter ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย Facebook Twitter ไม่มีสักอย่างเลย
แสดงว่าเป็นคนไม่เคยเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเลย
เล่นไม่เป็นด้วยครับ
มันมี ตัว
Low tech เอ้ย
ว้าย
<laughs>
มันมีตัวปลอมเยอะเหลือเกิน Nadech เราคิดอยากจะแบบเล่นแล้วแสดงตัวไหม
จริงๆ เขาก็จะเขียนกำกับว่าเป็นแฟนเพจนะฮะซึ่งจริงๆไม่ใช่ของผมอยู่แล้วถ้าเขาถ้าลองสังเกตดีๆก็สังเกตได้จากรูปถ้าเป็นของผมเองเนี่ยผมอาจจะถ่ายรูปตัวเองถ่ายรูปกับคนอื่นมาลงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นรูปที่มาจากตามงานรูปในนิตยสารอะไรเงี้ยก็สังเกตง่ายๆเลยว่าไม่ใช่ของผมอยู่แล้วครับผมอืม
Yaya ล่ะครับเราก็เล่นเป็นคนที่เล่นเหมือนกันอินสตาแกรม
ค่ะหนูเล่น Instagram ค่ะ ของหนูคือ Urassaya S นะคะ
อืม
ได้เห็นว่าพี่เขาอ่า
ใช่ค่ะ
follow เราคนเดียวไหมครับสำหรับการ
นี่แฟนเพจเขา follow ให้เลย
จริงเหรอคะ อ่ะหนูหนูแบบได้ได้เห็นรูปที่เขาแท็กมาแต่คือไม่ได้ไปดูว่าแบบเขา follow ใครบ้าง
มันมีแบบที่ Nadech ตัวปลอมมา follow เราไหมอะไรเงี้ย
ก็น่าน่าจะมีค่ะหนูว่าไม่ไม่ได้ดูว่าใคร follow บ้างค่ะ
อย่างนี้จะสอนให้ Nadech เล่นไหมครับ Yaya
<laughs> ผมไม่ไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับผมเล่น Chat On ครับ ครับผม
อะไรนะคะ
Chat On ครับ Chat On ครับ
Yaya แบบ
ซัมซุงซัมซุง
ซัมซุงพรีเซนเตอร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
อัน Nadech ย้ำอีกรอบนึงว่าจะไม่เล่น social network อะไรเลยแล้วตอนนี้ถ้าเป็นตัวปลอมทั้งหมดถ้ามี
ก็จริงเอ่อก็จริงๆไม่อยากพูดว่าเป็นตัวปลอมนะอยากพูดว่าเป็นแฟนๆที่แบบว่าคอยตามผลงานเรามากกว่าแล้วเขาก็อยากจะเหมือนกับกระจายรูปภาพกระจายอะไรอย่างเงี้ยให้กับคนอื่นที่เขาไม่ได้มางานหรือว่ามาอะไรเงี้ยให้รับรู้รับทราบกันเพราะว่าเหมือนกับเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆด้วยครับก็ดีใจครับผมครับโอเค
กลัวไหมคะว่าคนจะเอาชื่อเราไปใช้ในทางที่ผิดแอบอ้างไหมคะ
ก็กลัวอยู่เหมือนกันครับกลัวเหมือนกันครับแต่ว่าก็เราก็รู้ว่าเราทำอะไรฮะครับผม
นอกจากธรณีนี่มีแผนของเรายังมี
อ่า
ละครเรื่องอื่นด้วยกันไหมคะ
เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันฮะก็ต้องรอทางผู้ใหญ่ตัดสินใจเนาะอ่าครับผม
ตอนนี้คือยังไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีครับก็ยังถ่ายธรณีเหมือนเดิมช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเชียงใหม่ละอ่าสักประมาณอีกสองอาทิตย์หน้าครับผม
มีข่าวว่าละครเรื่องต่อไปจะไม่ได้เล่นคู่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากให้แยก
เอ่ออ๋ออันนี้ไม่รู้ก็อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ที่ช่องจัดการยังไงแล้วก็ต้องรับคำสั่งจากเบื้องบนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
สามารถเล่นได้กับนางเอกหลายๆคนนี่ก็เป็น
<laughs> ก็ยินดีครับยินดีครับยินดีครับเดี๋ยวลองหาประสบการณ์ใหม่ดูครับ
มองมองมองยากกันไม่ได้เล่นคู่กันแล้วกระแสตกอะไรเงี้ย
จริงๆแล้ว ผมไม่ห่วงเรื่องกระแสแล้วนะ
ใช่ค่ะหนูว่าแบบเล่นเล่นละครติดแต่ละเรื่องมันก็แตกต่างกันค่ะก็
<laughs> จะพูดยังไงเดีย เออ อืม
เอ่อน่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆให้คนได้ดูกันค่ะคือเราเล่นกับคนอื่นก็อาจจะเป็นอะไรที่ออกมาดีก็ได้ค่ะ
อืม ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คู่กันก่อนลูก
สวัสดี